สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ เอ่อ ตามสัญญา ตอนไลฟ์บอกจะมาไลฟ์วันนี้ เอ้ยทำคลิปวันนี้ใช่ไหม ก็มาทำนะครับ ของอาชีพหนึ่ง ขอเป็นอาชีพสายตีไกลก่อน เพราะว่า มันสั้นเลยแล้วก็ข้อมูลไม่ต้องใช้อะไรมากเท่าไหร่ เพราะมันเป็นอาวุธหนึ่งที่ผมชอบเล่นช่วงแรก แต่พอไปเล่นหลังๆแล้วรู้สึกว่าติดขัดก็เลยไม่ได้เล่นครับ อาวุธร่มอ่ะ คือตอนแรกใช้ร่มคือกาตี ผมกาตัวมาตีใกล้ แต่เวลาตีอะร่มอะ คลิกซ้ายมันจะเป็นตีไกลเห็นปะ จะปล่อยอาวุธลับออกไปแล้วถ้าจะตีไกล ตีใกล้คือต้องกดกดปุ่มตีหนัก ซึ่งช่วงแรกผมรู้สึกแปลกๆ แต่ตอนตอนนี้เริ่มเริ่มชินละ ก็พอจะรู้แล้วว่าเล่นยังไงบ้าง แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไอ้ตีไกลอะไรพวกเนี้ยเพิ่งมาเล่นใหม่แล้ว โอเค อาวุธหลัก ผมไม่เรียกอาวุธหลักอาวุธรองของสองชิ้นเนี้ย ผมว่ามันเป็นอาวุธหลักได้ทั้งคู่ เพราะอย่างแรก แต่ ข้อได้เปรียบของร่มมันจะมีอย่างหนึ่งคือมันเล่น combo ได้ครับ นี่มันจะช้าใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู อย่างแรกคือกดคลิกซ้ายมันจะตีปกตินะ ปล่อยยิงยิงไกลไป เพื่อคลิกซ้ายค้าง ตีเบา ปล่อยลมไป skill Q เป็นโล่การทุกการทุก skill แล้วก็ เราไม่เราหรือศัตรูไม่สามารถฝ่ามาได้ แต่เหมือนก็เห็นบอสฝ่ามามั้งไม่เลยไม่แน่ใจว่ากันบอสได้ไหม เป็นบอสตัวแรกอะ ในโหมดทดสอบอะเห็นมันวิ่งฝ่ามา ก็เลยคิดว่าน่าจะกันบอสไม่ได้ skill T คือการวับไปถ้ากดอีกทีก็วับกลับ เอ่อ skill นี้ ถ้าถ้ากด ถ้าเร็วพอมันจะตีกลางอากาศได้ด้วยนะ ซึ่งตีกลางอากาศมีมีอยู่สองวิธี เดี๋ยวทำให้ดูตอนสู้ skill Q คือการยิงออกไป แล้วศัตรูจะติด stun มันจะติดเหมือนหยุดเวลา ส่วน skill T คือการปาล่ม แต่ต้องมี stack ตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ ไม่ต้องมีให้ครบอ่ะ มีให้เลยจำนวนจำนวนหนึ่งอ่ะ มันถึงจะได้ แล้วเดี๋ยวมันจะพอเรากด T มันจะปาปาล่มออกไปแล้วมันจะยิงคอยยิงวุ้นลับให้ ก็คือช่วงยิงวุ้นลับเราก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะลดให้ลองให้ดูตอนสู้บอส ต่อมาชุดเซ็ต เพิ่มความสามารถระยะไกลทั้งนั้นเลย เอ่อศึกปานผมไม่มีไม่ครบอันหนึ่งนะครับ ชุดเซ็ตอันนี้ รู้สึกจะไปเพิ่ม อันบนคือเพิ่มความแม่นยำนะครับ ซึ่งไม่รู้จะ เกมนี้มีตีพลาดด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นตีพลาดนะ ส่วนชั้นล่างถ้าครบสี่เซต เอ่อหลังโจมตีเบาหรือกลางอากาศนะครับ ความเสียหายที่จากความเสียหายจากการโจมตีหนัก และ หรือโจมตีกลางอากาศจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ ในทางกลับกันมีสิ่งที่พิเศษคือ หลังจากโจมตีหนักหรือโจมตีทางหนักทางอากาศแล้วอ่ะ ความเสียหายที่ถูก ที่ถูกชาร์จจากการโจมตีเบาจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ก็คือสลับไปสลับมา ก็คือ ตีหนักก็คือกดกดตัว R เอ่อของผมเป็นตัว R นะ ตีเบาก็คือคลิกซ้าย เพียงแต่อาวุธอาวุธตีเบาคลิกซ้ายก็คือได้ทั้งสองอาวุธอะ แต่ตีหนักมันน่าจะต้องเป็นเฉพาะอาวุธร่มครับเพราะของของพัดมันไม่มีตีตีหนัก เออผมยังไม่ได้โชว์ความสามารถร่มเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเอาชุดเซตก่อน ส่วนเกาะ เอ่ออันนี้เพิ่มค่าคีกับเลือดนะครับอันบน ส่วนอันล่าง เอ่อหลังจากต่อสู้อ่ะถ้าคุณไม่โดน damage เลย เอ่อเป็นเวลาสิบวิคุณจะได้รับเอฟเฟกต์ความเย็นที่ไม่รู้ความเย็นนะครับ แล้วความเสียหายครั้งต่อไปหรือความเสียหายที่ได้รับภายในสองวิหลังจากถูกโจมตีจะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อถูกออกจากการต่อสู้นะครับ ต่อมาเอาปราณ ปราณอันนี้ เอ่อง่ายๆก็คือ มันจะไปเสริม skill นี้ skill ยิง คือทำให้ยิงได้สองครั้ง ถ้าถ้าเราเอาออกมันจะยิงได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราใส่จะยิงได้สองครั้ง นี่ เห็นไหมครับมีเลขสองอยู่นะแล้วผมเอาปราณออก นี่ยิงได้ครั้งเดียวเห็นปะ เอาใส่กลับไปก่อน เพราะเดี๋ยวมีต่อสู้ให้ดู ซึ่งไอ้เวลาเพิ่มเมื่อยิงออกไปแล้วอ่ะ เอ่อเอฟเฟกจะ เหมือนมันจะเพิ่มพลังโจมเอฟเฟกโจมตีเอฟเฟกโจมตีจะเพิ่มขึ้น ก็คือเพิ่ม damage แหละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิ สองอันก็ยี่สิบวิ จริงๆมันมีเขียนต่ออีกนิดนึงแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันคือ skill ไหนนะครับ ต่อมา ปราณอันนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่มของร่มไม่ของพัด ก็คือ skill warp ไปอ่ะมันจะ กดได้สองครั้งมั้ง แล้วก็ระยะเอ่อระยะเวลา warp กลับอาจจะอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ได้กี่วิ น่าจะสองวิมั้ง แล้วถ้าอัพน่าจะกลายเป็นสามวิ เอ้ยถ้าใส่จะกลายเป็นสามวิ ซึ่งผมยังหาไม่เจอนะครับว่าอยู่ตรงไหน ต่อมาอันที่สาม อันนี้ไปเพิ่มความสามารถ อันนี้คือเมื่อเราวิ่งเกินสิบห้าเมตรสามวิ จะได้รับเอฟเฟกต์ Spring Thunder สามชั้น ทุกครั้งที่คุณโจมตีหนัก โจมตีหนักทางอากาศ หรือโจมตีเบา หรือชาร์จเบา เพื่อสร้างความเสียหาย จะใช้ Spring Thunder หนึ่งชั้น เพื่อเพิ่มความเสียหายต่อทักษะ เพื่อเพิ่มความเสียหายต่อสุขภาพ แต่ผมไม่แน่ใจว่าความสุขภาพน่าจะเกาะมั้ง เอ่อ ของประเภททักษะนี้จะเกิดขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาหนึ่งวิถัดไป เอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถเสียหายถูกตัดสินหลังจากที่มันลงสายไฟ เพิ่งอันนี้ผมงงช่วงหลัง มันแปลแล้วงงๆ แต่ก็คือ ก็คือเพิ่มเหมือนเพิ่มลดทำลายเกาะแหละ แต่ว่า cooldown มัน สิบห้า วิ แล้วก็ เหมือนจะอยู่นานๆ สิบสอง วิมั้ง ซึ่งก็ยังงงๆอยู่ครับซึ่งประโยคเนี้ยคือผมงงหลังจากเนี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงตรงนี้ ส่วนสุดท้ายไปเพิ่มความสามารถโจมตีทางอากาศ ก็คือ เอ่อทำให้เมื่อศัตรูลอยใช่ไหมครับ แล้วคุณเราจะได้รับโบนัสเอฟเฟกต์โจมตีภายนอก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้แปดวิ เออผมลืมบอก skill Q skill เนี้ย เอ่อเป็น perfect dodge ได้นะครับ ถ้ากดจังหวะดีๆ ซึ่งในตัวอย่างมีให้ดูอยู่มั้ง เนี่ย เดี๋ยวช่วงแรก perfect dodge เห็นปะเนี่ย skill ลมนำมาเป็น perfect dodge ได้ ทีนี้มาดูวิธีการเล่น ถ้ามอนทั่วไป อ้อล่ม ผมลืมบอกว่า ยังไม่ได้บอกชื่อร่มเป็นไง ผมบอกแต่พัด เอ่อ พัด ตีปกติ คือปลอกไปใช่ไหม ถ้าตีหนักก็จะเป็น skill เพียงแต่ร่มอ่ะ มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือเป็น combo ได้ ปึ๊บ สองที นี่ อันนี้คือ combo นะครับ กดสองทีแล้วกดตีหนัก จะปาร่มออกไป ถ้าสามที ถ้าทีเดียว ทีเดียวกับสองทีเหมือนกันดีกว่า หนึ่ง สอง นี่ ได้แค่นี้ สำหรับตีหนักแล้วกลายเป็นตีเบา เฮ้ย ตีเบาแล้วกลายเป็นตีหนัก แต่กลับกัน ถ้าเราตี ตีหนัก จะเป็นพุ่ง ลมพุ่งไปเข้าหา เหมือนกันครับ สองที แต่สามทีรู้สึกจะพิเศษหน่อยมั้ง ซึ่งร่มสามารถเมื่อคลิกซ้ายค้างนะ จะเป็นแบบนี้ ยิงวนไปเรื่อยๆ ใช้ stamina ในการยิง เอ่อ skill นี้เอามาทำ damage ได้นะ ซึ่งผมเอามาใช้บ่อยอยู่ มันรู้สึกเท่ดี แล้วร่มถ้าตีหนักค้าง จะลอยขึ้นไป แล้วก็ชาร์จ ถ้าปล่อยเราก็จะลงมา ร่มมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งบินกลางอากาศได้ ซึ่งสามารถใช้บิน บินเข้าหาบอสบางตัวได้อะที่มันเข้ายากๆ อย่างเช่นบอสงูอะ ปึ๊บ แต่ระวังเพอร่มหมดแล้วระวังเสียความเสียหายด้วยนะครับ มันมี damage นะ ถ้ากดทีอีกทีจะกลายเป็นตีนะครับ เป็นทำ damage ลงมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีเล่น ตอนตีมอนทั่วไป เปิดร่มเอา damage กันปึ้ง ติด cooldown อยู่ มันเลยกดทีไม่ขึ้น แต่ส่วนมากผมชอบชาร์จมากกว่า ง่ายกว่า แถมเท่กว่าด้วยโลพัดอ่ะ นี่ กดตัวไปก็เหมือนกัน ตีได้เหมือนกัน แต่ต้องรอ มันใช้ รัวๆไม่ได้อะถ้าชาร์จไปแล้วต้องรอ cooldown สักพักหนึ่ง ต่อมาล่ม ส่วนมากผมชอบแบบเนี้ย ชาร์จแล้วก็ยิง แล้วถ้าเราเก็บ stack ได้ใช่ไหม ตัวทีมันจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยมันหนีเฉยเลย หนีได้ด้วยเหรอ หนีไม่เฉย โอ้ยที่สู้ก็มีอยู่แค่เนี้ย ก็คือถ้าไม่ใช้ skill นี้ใช่ไหม ก็เป็น แต่สมมติก็เปิดปิดตัวเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นพัด แล้วก็ใช้พัดโจมตี ปึ๊บ แล้วก็กากาอากาศ วิธีเล่นมันแล้วแต่คนสไตล์คนเล่นอะ แต่สมมติผมก็ใช้ร่มแหละ แล้วก็อย่างนี้ ให้ใช้ร่มแล้วก็ ยิงแบบนี้แล้วส่วนมากไปเดียว <laughs> เอฟเฟกต์ bug เอ่อ สำหรับมือถือ สำหรับใครเล่นมือถืออาจจะต้องไปปิด option นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในไหนนะ แต่มันมีอยู่ในหน้าตัวช่วยนะครับ ใช่ หน้าเนี้ย อยู่ข้างล่างนี่มั้ง มันจะมีเอฟเฟกต์ มันจะมี เอ๊ะ ไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหน แต่เป็นตัวช่วยเล่นแหละ อันนี้อะไรอะระดับความยาก น่าจะหน้านี้แหละ ข้างล่างเนี่ย น่าจะรู้สึกอยู่แถวล่างสุดเนี่ย มันจะมีเวลาเรากดชาชาร์จอะชาร์จเนี่ย มันชอบใช้อาวุธ มันชอบใช้ item เนี่ย เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย มันชอบใช้เครื่องไฟให้ เพราะงั้นอย่าลืมมาออกนะครับ อุ๊ยเดี๋ยวไฟไหม้ ไฟเกมนี้ลามง่ายเหลือเกิน ไหนๆก็ไล่ละ ขอเผาป่าเล่นแล้วกัน สวยอยู่นะ เออเดี๋ยววันที่สิบหกจะมีบอสเพิ่ม ผมจะดูว่ามันเป็นบอสโลกหรือเป็นบอสธรรมดา ถ้าเป็นบอส ถ้าเป็นบอสโลกอาจจะ ตีเฉยๆ มาทำคลิปตีเฉยๆ แต่ถ้าเป็นบอส บอสแบบ ได้ของอ่ะ ผมอาจจะมานั่งทำคลิปวิธีปลดนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าบอสชิ้นนี้ไหน เกือบลืมเกือบลืม เอ่อ ชุดเซ็ตบอสใช่ไหม รู้สึกจะมีก่อนแรกจะหาไม่ได้นะครับ เป็นแสนลัก แสนลักนี้ ซึ่งก่อนแรกจะไม่มี น่าจะเป็นเกาะสองนะผมจะไม่ผิด นี่ฮิว ป่าเหรอ อืมก็บอสป่าบอสใหม่อ่ะ โอ้นานอยู่นะเพราะบอสป่ามันอัปเดตรอบสองอ่ะ เท่ากับช่วงแรกเราหาไม่ได้เลยอ่ะอันนี้แทง อืมช่วงแรกหาไม่ได้เลยครับงั้น จะหาได้คือต้องรอเขาอัปเดตบอสป่าเข้ามา โอ้ ติดเลยกะติดเลยก็ไม่ใช่ อืมนานครับงั้นถ้ากับคุณต้องจะหาเซตอาวุธอาวุธอะคุณต้องไปหา หาใน ในออนไลน์อย่างเดียวเลยอะ โอ้ยากอยู่ มีเกาะพอหาได้ครับเพราะเกาะมัน drop จากในนี้ ก็จะบอสรู้สึกบอสมันจะอัปเดตเข้ามาพร้อม บอสมั้ง เสียเปรียบเขานั้นเนี่ยช่วงสอง เฮ้ยจะบอกเกาะก็ <coughs> จะบอกนะว่าเกาะก็ไม่มี ไม่มีเหมือนกันเท่ากับหาออนไลน์อย่างเดียวเลยครับถ้าจะเอา อืม ลงด่านไม่แน่ใจว่าจะมีจะได้ไหมมันสุ่มอะถ้าลงด่านอะ ผมไม่ไม่น่าคุ้มครับผมว่าลงออนไลน์เปิดหากล่องคุ้มว่ะ เอ่อเดี๋ยว ไม่ได้สู้บอสนะ เพราะเราสู้ไปแล้วไอ้นี่ไปแล้ว เอ๊ะสู้ให้ดูดีกว่าว่าสู้บอสยังไง เป็นบอสงูด้วย แต่ส่วนมากบอสงูผมก็ทำไม่กี่อย่าง
这真不信。
บอสไม่สะเทือน มันเสือแค่ท่าเนี้ย มันโอกาสลอยน้อยเลยบางทีอะ เนี่ยทะลุบอสมันทะลุเมฆได้อะ ผมก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ท่าเท่อยู่ครับของลม แต่สู้มั่วมานิดนึงก็สู้แล้ว ก็บอสสู้บอสก็มีแค่นี้แหละคอมโบของผมอะ <laughs> เวลาสู้บอสอะก็ยิงร่มไปแล้วก็ใช้ร่มตีกลางอากาศ พอลงมาก็ เอาร่มไปให้ auto แล้วจากนั้นก็ ใช้พัดใช้พัดถอยออกมาแล้วก็ตี ชาร์จตีถ้าบอสลอยแล้วเข้าไปกด F ถ้าไม่ลอยก็ไม่ต้องเข้าไปกด งั้นจะเสียจังหวะในการ parry ด้วย skill T ก็ถ้าระยะก็ได้ก็เข้าลอยถ้าลอยก็กดตีกลางอากาศเหมือนกัน แล้วก็ warp กลับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ combo มันอะ โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับส่วนนี้ขอลากันครับเจอกันครับ